อืมหอยทากครับ นี่ โอ้นี่นี่ผมเคยเห็นหอยทากไหมครับ ครับ หอยทาก อยู่ที่โรงน้ำแข็ง ทับทิมทอง หรือออสน้ำแข็งหลอดจังหวัดชัยนาทนะครับพี่น้อง ถ่ายกลางคืนนี่ ดูพฤติกรรมของหอยทาก เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นกันจะๆเลย นะครับ หอยทาก สุดยอดเลย โอ้ถ่ายกลางคืน ชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ มาอยู่ที่โรงน้ำแข็ง ทับทิมทองออสน้ำแข็งหลอดจังหวัดชัยนาท หอยทากเห็นไหม นี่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  แจ๋วเลยครับพี่น้องหอยทาก ออกเริ่มออกมา หากินเลยไหมครับนี่ ใครไม่เคยเห็นหอยทากที่ ออกมาหมดเลยไหมเห็นไหม ยื่นหัวออกอาหารออกอาหารหาอาหารเลยไหมครับนี่ หอยทาก สุดยอดเลย นะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆก็จะ ถ่ายมาให้ดูนะครับพี่น้อง งั้นขอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว ดึกแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ